วัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเกิบนะครับ วันนี้ก็ อี พี ที่สองนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับมารีวิวนะครับเกี่ยวกับนะครับ แอปโซชิลนะครับแล้วก็แนะนำไปถึงนะครับสังกัดดีๆแล้วก็นะครับสิทธิพิเศษนะครับ จากสังนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เพื่อนๆจะได้รับถ้าเพื่อนๆเข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวนะครับ โอเคครับผมนะครับ เราก็จะเข้ามาเลยนะครับนี่นะครับ อยู่ภายใต้งานบริหารงานโดยนะครับของคุณจรบีนะครับหรือคุณชลิตานะครับ โอเคครับผมนะครับ สิทธิพิเศษนะครับที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับ นะครับในสังกัด เคฟ็อก นะครับเพื่อนๆนะครับ หนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับอยากจะหารายได้นะครับ แล้วก็อยากจะหาสังกัดดีๆนะครับอยู่นะครับ แนะนำเลยนะครับ อย่าลืมนะครับแอดนะครับแอด เค เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับสามารถสอบถามนะครับ โดยตัวท่านเองได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับสิทธิพิเศษนะครับที่สองนะครับที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับใครนะครับที่ทำยอดครบนะครับ ก็ขั้นต่ำนะครับ สองพัน นะครับใครที่ทำยอดครบนะครับแล้วก็เจ็บเวลาครบนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับเบิกเงินตรงนั้นนะครับไปใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านครอบครัวหรือว่าเอามาทำยอดในวิกต่อไปได้เลยเนาะ นะครับถ้าเป็นนะครับกรณีนะครับจากแอปอื่นนะครับแล้วก็จากสังกัดอื่นๆนะครับที่ผมไปสัมผัสมานะครับตรงนั้นนะครับเราต้องรอเงินจากแอปนะครับสิบห้าวันแล้วก็หัวสั่งก็จะมาจ่ายเรานะครับ พอเราทำยอดวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าได้ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยวันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบตรงนี้นะครับเรา ก็ไม่มีเงินตรงนั้นนะครับที่จะมานะครับมาทำยอดนะครับแต่ว่าสังกัด เคฟ็อก นะครับถ้าคุณทำยอดครบเก็บเวลาครบนะครับคุณสามารถเบิกเงินได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเอาเงินนะครับ เอาเงินนะครับ วี เจ ตรงนั้นนะครับสามารถทำยอดนะครับในวิกต่อไปนะครับแถมลุ้นรับนะครับ รางวัลนะครับโอเคนะครับมาดูนะครับสิทธิพิเศษนะครับสิทธิพิเศษนะครับข้อที่สามนะครับที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ วี เจ นะครับทำยอดนะครับ ห้าพัน ขึ้นไปนะครับเนาะเพื่อนๆนะครับจะได้ลุ้นรับ ทองนะครับครึ่งสลึงนะครับ ลุ้นจับฉลากรางวัลนะครับ แล้วก็ลุ้นรับเงินรางวัลอีกห้ารางวัลเลยนะนะครับเพื่อนๆนี่คือสังกัดดีๆนะครับผมอยากจะแบบว่าอยากจะจุ๊บสักหนึ่งทีเหลือเกิน อืมดีเหลือเกินนะครับตั้งแต่ไปเจอมานะครับมีสังกัดนี้นะครับที่นะครับชดเชยแล้วก็ตอบโจทย์นะครับเพื่อนๆนะครับเนาะครอบคลุมทุกอย่างเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสามารถลุ้นรับและก็บางทีเพื่อนๆอาจจะได้รับทองแถมได้รับเงินอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเกี่ยวกับนะครับกิจกรรมนะครับเวลาเขาลุ้นรับทองนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่าเขาเออแจกจริงนะครับเพื่อนๆสามารถติดตามนะครับ ผมได้เลยนะครับ โอเคครับผมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักนะครับ อย่าลืมนะครับแอดไปทางนะครับ แอด เคฟ็อก หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ บริการเติมเพชรนะครับเติมเร็วเติมไวยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเติมทันทีเพชรเข้าทันควันนะครับคิดจะเติมคิดถึงพวกเรานะครับคิดถึงกบ แล้วก็นะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอีกท่านหนึ่งนะครับบริษัทนะครับ บี ฟ็อก นะครับ นี่นะครับช่องทางนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเพื่อนๆนะครับสามารถเติมเพชรนะครับนี่ช่องทางนะครับไม่ว่าเป็น คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ช่องทางธนาคารนะครับกสิกรพร้อมเพย์ True Wallet นะครับพร้อมเลทเพชรนะครับแล้วก็สะสมสิทธิ์อีกมากมายเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมนะครับเพื่อนๆนะครับไลน์แอดนะครับเพื่อนๆสามารถสอบถามนะครับ วี เจ ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับแล้วก็ คิว อาร์ Code ก็อยู่ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับแอปดีๆกับสังกัดดีๆนะครับภายใต้งานบริหารงานโดยนะครับคุณชนิตานะครับหรือว่านะครับราชินีแห่งแอปนะครับ คุณสระบีนั่นเองนะครับก็คือบอสของผมนั่นเองแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ทีมงานนะครับ สาขาหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเดินทางไกลๆนะครับนึกถึงนะครับเสียใหญ่ใจแม่น้ำนะครับนึกถึงคุณพี่เกมนะครับ สอบถามนะครับหรือก็เพื่อนๆสามารถสอบถามได้ที่นี่ได้เลยนะครับขอบคุณ ครับผมนะครับ